สวัสดีครับ มื้อนี้จะมากินยำปูม้า เห็นบ่ครับ บ่แม่นครกละ 50 บาท ไปสั่งแม่ค้าแล้ว ครก 140 นะครับ เห็นบ่ครับ มื้อนี้อยากกินส้มๆ ก็เลยไปสั่งครับ แซ่บครับ ยำใส่มะม่วงนำครับ พูดถึงเรื่องโควิด มื้อนี้แบบที่ออกข่าวไหมครับ รู้สึกแบบ โอ้ เซ็งเลยครับ เพราะว่ามันกำลังดีขึ้นแล้วเด้ แล้วแบบเขาแบบมีข่าวมีหยังซี้ไหมครับ บ่ฮู้ว่าเขามารอบนี้สิร้ายแรงอีกบ่ ฮู้แต่ว่าส่งผลกระทบไปวงกว้างเลยครับ อยากกินครับ นี่เลยซื้อมากิน ปกติก็กินอยู่ครับ บ่ค่อยถ่ายคลิป มื้อนี้ก็บ่มีหยังเฮ็ดก็เลยถ่ายนะครับ เห็นไหมครับ มันเต็มเลย อันนี้คันผู้ใดลดหุ่นอย่ากินนะครับ มัน เดี๋ยวมันจะอ้วน เดี๋ยวผมกินเอง เห็นไหมครับ มาเด้อครับกินยำนำกัน ถ้ามักคลิปนี้จั่งใดก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้แหน่เด้อครับผม ไปแล้วครับ